สวัสดีครับผมบ่าวยาวทัวร์ครับพี่น้องตอนนี้เรามาอยู่ที่ช็อปกีตาร์ของช่างแสงนี
สวัสดีค่รับผู้คนครับสวัสดีครับ
นี่คือช่างช่างแสงนี่คือช่างทำกีตาร์มือโปรนะครับดังๆเลยครับเอาดูว่านี่กีตาร์ของใครกีตาร์ของใคร
นี่ครับกีตาร์ทรงที่น้าแอดนะครับเป็นคนออกแบบเอง
อ่า นี่
ให้ผมทำนะครับนี่คือทุกอย่างทุกชิ้นทุกขั้นตอนนะฮะน้าแอดจะเป็นคนกำหนดแล้วก็ออกแบบให้ทั้งหมดเลย ด้านหลัง ด้านหน้า
ความสวย
น้ำหนักและน้ำหนักเลยลองลองลองถือดู
อันนี้อันนี้อันนี้คือไม้อะไรครับช่างแสง
คือทุกอย่างเนี่ยผมจะเน้นใช้ไม้ไทยนะนี่คือไม้จำปา
นี่ไม้ไทย
ไม้จำปาที่ทำลงศพแต่ว่าลายเขาแปลกมากนะฮะ แล้วด้านหลังนี่จะเป็นไม้ยมหอม
มะยมหอมนะครับนี่
นะครับ เอามาใช้แทนมะฮอกกานีแล้วก็ไม้สะเดา
โอ
มาแท้นมะฮอกกานีอีกชนิดหนึ่งที่ผมได้ว่าเสียง
นี่
ให้มันใกล้เคียงแบรนด์หนึ่งนะครับ
ระดับโลกนะครับ
ครับแล้วพวก inlay เนี่ยน้าแอดเป็นคนออกแบบทั้งหมดเลยหัว
นี่
เนี้ยทั้งทั้งหมดคือน้าแอดเป็นคนคิดทั้งหมดเลยนะครับ
จะดูว่า เราโอกาสดีขนาดไหนนะครับได้จับกีตาร์ของน้าแอดนะครับนี่
ครับผม
อ่าได้ดูกับช่างระดับโลกนี่
อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จดีกว่านะเดี๋ยวพี่ยะมาทำใหม่เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปถ้าจะไปส่งมอบพร้อมกันตัวนี้
อ่า ครับผม เดี๋ยวไปส่งมอบตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวนะครับในช็อปของช่างแสงเนาะเดี๋ยวช่างแสงก็จะไปทานข้าวนะครับ
แต่แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นิดหน่อยวันนี้อาจจะแบบไปไปให้เจ้าของเขาตรวจงานนิดหน่อยเดี๋ยวดูนะครับ
อ่า นี่ ครับผมโอเคขอบคุณมากครับช่างแสงครับผมขอบคุณมากครับผมนี่ฝากติดตามครับเพจช่างแสงเพจ
แสงกีตาร์
แสงกีตาร์นี่
search ชื่อภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับแสงกีตาร์นะฮะ
นี่คือช่างทำกีตาร์ระดับโลกนะครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ดังๆนะครับ ครับผมไป นี่คือขั้นตอนการทำ คอกีตาร์นะครับนี่คือพี่มนต์นะครับ พี่มนต์อันนี้คือให้มันได้ระดับ
ให้มันได้โค้งของ อ่า ความโค้งของบิด
อ่านะครับ
ถ้าบิดมันมาสิบสี่อ่าใช่ใช่
อ๋อก่อนที่เราจะวางบิดนะครับอ่าครับ
ก่อนที่เราจะวางเฟสเพราะมันต้องได้ความโค้ง
ใช่ ครับผม
ของบิดกีตาร์ไม่นั้นเล่นไม่ได้
นี่นี่คือความประณีตความเนียบนะครับนี่ สุดยอดสุดยอดครับผม นี่ ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือโอ้ยลูกพี่นะครับมีลูกพี่นอนอยู่ นี่เครื่องไม้เครื่องมือ อาจจะรกหน่อยแต่ว่านี่นะครับเครื่องไม้เครื่องมือ เอ็น ซี ในการ ทำ demo นะครับในการทำ demo ขึ้นมา จะเป็นตัวนี้นะครับ
เครื่องเขียนเขียน
เครื่อง เอ็น ซี นี่ โอ้มีแต่งานไม้นะครับเดี๋ยว จะพาไปดู demo งานต่างๆนี่นี่นี่ดู นี่ นี่คือทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับ
เดี๋ยวไว้ใจไม่ได้พี่
ครับข้างนอกก็จะเป็นการผลิตนะครับ เป็นที่ผลิตนะครับ ส่วนข้างในก็จะเป็น shop ในการออกแบบในการทดลองนะครับว่าอ่าหลังจากนี่คือคอมในในการออกแบบนะครับว่า อ่ากีตาร์ตัวนี้เราจะออกแบบเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะครับ บางคนงานอย่างน้าแอ๊ดก็จะ วาดด้วยมือนะครับ แล้วก็มาครับทำใส่กราฟิกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่เครื่องในการตัด พอเสร็จมาเป็นทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปทำสีนะครับทำสีแล้วก็มาใส่ฟงใส่เฟดใส่ทุกอย่างนะครับ ใส่ยงใส่หยองครับใส่สาย แล้วก็จะมาลองที่นี่นะครับ เครื่องนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ของที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่กบแท็กซี่พี่กบไมโครนะแอดคาราบาวนะออสคาราบาวหรือว่าคนดังๆนะครับ อยู่ที่ shop ช่างแสงกีตาร์เป็นคนทำนะครับ เยี่ยมมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูบายะให้ดูผลงานครับดูนี่ โอ้โห นี่คือตัวทดลองเลยนะครับ เยอะมากเยอะมาก มาดูนี่ครับนี่ ตัวนี้คือยังทำไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ช่างแสงนำไปออกรายการนะครับ นี่นี่คือชนะเงาเสียง นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีมีมีประวัติอาจจะหนักหน่อยนะครับตัวนี้ นะแล้วก็มาดูมาดูข้างในมาดูข้างใน อาจจะมืดหน่อยนะครับ อาจจะมืดหน่อย มืดหน่อย นี่คือกีตาร์นะครับ เวลาใช้สอนนะครับ ก็จะมีกีตาร์ ต่างๆนะครับ คือช่างแสงคือรับสอนทำกีตาร์ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้มีประวัติตัวนี้ดีมาก นี่ นี่อ่าเห็นอย่างเงี้ย นี่คือกีตาร์ของน้าแอ๊ดคาราบาวนะครับ ใครเคยเห็นบ้างนะครับ นี่คือกีตาร์ของน้าแอ๊ดคาราบาวที่ น้าแอ๊ดต้องการลดน้ำหนักครับ คือจาก สี่กิโลเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันเหลือแค่ สามกิโลหน่อยๆให้มันเบาเบาที่สุด คราวนี้ทีมงานก็เลยเจาะข้างในนะครับ กลวงนะครับ ให้มันเบาขึ้นแล้วก็อัดโฟมเข้าไป เพื่อให้มวลเสียงมันยังอยู่ แต่พออัดโฟมไปแล้วเกิดระเบิดต่อหน้าน้าแอ๊ดครับ นี่คือนี่คือกีตาร์ที่มันระเบิดต่อหน้าน้าแอ๊ดนะครับ นี่นี่ โอ้ผมมีโอกาสได้จับนะครับ นี่คือกีตาร์น้าแอ๊ด ตัวเดียวในโลก ทีมงานก็เลยไม่ทิ้งนะครับ เก็บไว้นะครับ อ่าเป็นความทรงจำนะครับ กว่าจะได้กีตาร์น้าแอ๊ดแต่ละตัว เฮ้ยจะจับกีตาร์น้าแอ๊ดคาราบาว ส่วนตัวนี้ก็คือการต่อไม้นะครับ นี่เป็นโป่งนะครับ ต่อไม้แล้วเราก็จะมีเครื่องนะครับ นี่คือการทำกีตาร์นะครับ อ่ะ โอ้ยดูไม้ สวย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  ข้างหลังนี่ดู ลายเซ็นพี่กบไมโคร นี่คือลายเซ็นพี่กบไมโครนะครับนี่ น้าออสคาราบาว ว้าว อ่ะโอเค หมดแล้วครับก็เดี๋ยว วันนี้นะครับบ่าวยอนทัวร์นะครับ ก็พาเที่ยว shop กีตาร์ของช่างแสงนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้กีตาร์อยากซ่อมกีตาร์ ติดต่อช่างแสงเพจช่างแสงกีตาร์นะครับ วันนี้บ่าวยอนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผม ครับ